สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เพชรโชคมาแล้วครับ มารายงานตัว งานตัวครับ หอมหอมหน่อยหอมหน่อยอืมอ๋อเหม็นเนาะเหม็นเหม็นเหม็น เหม็น อ้าวเจอสองเข็มเลยวันนี้ วันนี้ผมเจอสองเข็มเลย
ต่อไปนี้คุณจะได้พบกับ iSolution Wet Vac เครื่องดูดฝุ่น
เออ
สาม ฟังก์ชัน สิบสอง ลิตรที่ทำได้ทั้งดูดฝุ่น
โอ้
ดูดของเหลว
โอ้
และเป่าลม ให้บ้านคุณสะอาดได้ทุกที่
ฮ่า
ไม่ว่าจะเป็นบนพื้น บนพรม บนผ้าปูที่นอน
โหตั้งใจขนาด
รางปลาเลื่อน ดูดฝุ่นในรถหรือจะเป็นหยากไย่บนที่สูงๆ
เป็นโทรทัศน์
อย่างเพดานก็จัดการได้อย่างง่ายดาย
สวัสดีครับยังสวัสดีครับยัง
และไม่หวั่นแม้ในพื้นที่เปียกก็เคลียร์ได้
ฮะสวัสดีครับยังลูก
จะดูดน้ำดูดเศษอาหาร
เพชรโชคสวัสดีครับยังลูก
ดูดเศษแก้วหรือดูดเศษอาหารที่อ่างล้างจานก็ทำได้
หืม
นอกจากนี้ยังเป่าลมเพื่อทำความสะอาดแบบทุกซอกทุกมุมได้รวดเร็วกว่าการกวาดแน่นอน
เออตั้งใจยังกระโดดกระดิ
อย่างเศษใบไม้ตามซอกหินที่จัดการยาก หรือจะเป่าลมไล่น้ำหลังล้างรถเสร็จก็ไม่ใช่ปัญหา
โหยเบิ่งโทรทัศน์
iSolution Wet Vac เครื่องดูดฝุ่นสามฟังก์ชัน
แก้มบ่นะลูก
สิบสอง ลิตรที่มีกำลังแรงดูดถึง
บักลาขวบหนึ่งอะไรล
หนึ่งูพันสองร้อย
ก
วัตต์ แรงดีไม่มีตก
เฮ้
มาพร้อมไส้กรองเฮป้า
ย
ช่วยกรองทุกสิ่งสกปรกให้คุณ และสามารถล้างทำความสะอาดได้ง่าย เคลื่อนย้ายไปจากซอกจมูกเคลื่อน
ขวบหนึ่งแล้วเจอสองเข็ม
รอบตัวมาประหยัดแรงทำความสะอาดของคุณ
โอ้ ย
กับโปรโมชั่นสุดพิเศษที่มาให้คุณช็อปแล้ววันนี้
โอ้
iSolution Wet Vac เครื่องดูดฝุ่น
ตั้งใจขนาดนั้นหรอ
สาม ฟังก์ชัน สิบสองลิตรพร้อมไส้กรองเฮป้าและอุปกรณ์กล่องจำนวน
บ่ติงเลย พูดไม่ได้ปาก
หนึ่งชุด
ฮัดอะ
รวมมูลค่า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับทูครับทูครับก่อน
แต่เราให้คุณเป็นเจ้าของในราคาเพียง
ทูครับก่อน
หนึ่งพัน
โอ้ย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 
ฟังก์ชัน สิบสอง ลิตร ช่วยจัดการงานสกปรกเพื่อความสบายของคุณ
นู่น นู่น นู่น
โทรเลย ศูนย์ สอง หนึ่งศูนย์
เห็นไหม
เจ็ดศูนย์หกหก ยี่สิบเก้าช้อปปิ้งช็อปส้นุกถูกใจได้ชัวร์
โอ